ผักออร์แกนิกมันเป็นการปลูกการดูแลไร้สารพิษรู้สึกปลอดภัยทานได้ค่ะแต่ ผักออร์แกนิกทานได้ไหมผักออร์แกนิกมันเป็นชนิดของการปลูกดูแลดีไม่มีสารพิษสารเคมีน้อยอะไรแบบนี้ถูกไหมแต่ถามว่าถ้าคุณเป็นโรคไตแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะต้องดูมันไม่ใช่แค่เรื่องการปลูกนะ ควรจะต้องนะคะไปดูชนิดของผักที่จะกินมากกว่าค่ะผักออร์แกนิกหนึ่งก็คืออาจจะไร้สารพิษ2รู้สึกปลอดภัยแต่ประเด็นสำคัญก็คือผักออร์แกนิกเนี่ยในเรื่องของโรคไตเราทานผักเราควบคุมผักเราดูแลผักเพราะเรื่องโพแทสเซียมค่ะดังนั้นนะคะเวลาเรากินอาหารหรือเวลาเราคุมอาหารเนี่ยเราต้องอย่าลงลึกเกินไปนะคะเราดูแลภาพรวมค่ะเข้าใจจุดหลักก่อนถ้าใครนะคะฟังแล้วอยากจะทราบเรื่องอะไรโรคอะไรนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามได้รินเชี่ยวชาญเบาหวานไขมันความดันไตนะคะหัวใจเพิ่มภูมิต้านทานเหมือนจะเยอะเลยนะคะก็คือโรค NCDs นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้อย่างน้อยรินก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่านผลเลือดให้กับพี่ๆน้องๆคุณตาคุณอาคุณยายใครสนใจที่จะให้รินช่วยอ่านค่าเลือดนะบางคนดูไม่เป็นนะคะรินเข้าใจเพราะว่ารินเป็นคนหนึ่งที่เคยดูไม่เป็นมาก่อนแต่ว่าวันนี้นะคะรินศึกษาข้อมูลมาแล้วก็อ่านใบตรวจเลือดมาค่อนข้างเยอะมากก็สามารถที่จะส่งนะผลเลือดมาให้รินช่วยอ่านได้ดังนั้นเองถามว่าผักออร์แกนิกทานได้ไหมทานได้ค่ะแต่นะคะชนิดของผักต่างหากที่เราจะต้องใส่ใจนะเกิดใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์หรือ inbox กันเข้ามาได้นะคะ